Slow bar จะมองเห็นเลยว่า process ทำอะไร
อ่า
เตานี่คือเอาไว้ทำอะไร
อันนี้คืออะไร
เออ เอาไว้ขายเครปเหรอเป็นคนจะถามอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ามันจะไม่ค่อยมีคนเอา
ได้แบบ
home use มาเปิดร้านเท่าไหร่อะไรเงี้ยเจ้าของใจดีไหมเจ้าของโหดร้ายไหมอะไรเงี้ยแล้วก็คนละแบบ
เออ โหดร้าย
คนร้าย
อ่า
เคี่ยวดีกว่าใช้คำว่าเคี่ยว
เคี่ยวไหม อ่า
สวัสดีค่ะวันนี้ Cafe Maker นะคะ ก็อยู่กับพี่พี Tea or Coffee ค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เริ่มแนะนำตัวที่พี่ต่อเลยค่ะ
อ่าชื่อต่อนะครับเป็นตำแหน่ง General ทั่วๆไปในร้านครับผม
ชื่ออ้นค่ะ เป็นภรรยาพี่ต่อ
อ่าโอ้โห
อวดอวด
ชื่อมาต้องนะครับทำเอ่อเบเกอรี่ครับ
ชื่ออะตอมครับเป็นในส่วนของ support ครับ
โอเคค่ะ ก็อยากให้พี่ๆเล่าจุดเริ่มต้นนะคะว่า Tea or Coffee มีจุดเริ่มต้นยังไงบ้าง
เอาตั้งแต่กลับไปช่วงโควิดเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วแล้วกันครับ ตอนนั้นมันช่วงโควิดช่วงล็อกดาวน์ก็เลยแบบมีการซื้ออุปกรณ์ทำกาแฟมาทำเองที่บ้าน เหมือนกับเริ่มทดลองทำเองที่บ้าน แล้วก็เริ่มขาย Online เริ่มขาย Online เสร็จแล้วก็จะมีไปออกบูธบ้าง ทีนี้พอมันออกบูธแล้วก็เริ่มมีลูกค้าประจำอะครับ ก็เลยรู้สึกว่าธุรกิจมันไปได้อีก มันสามารถขยายได้อีก ก็เลยลองที่จะเปิดร้านสาขาที่หนึ่งดู
มีเหตุผลอะไรไหมคะที่แบบจำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์กาแฟ
อ๋อว่างครับ <laughs> ว่างจริงๆก็ก็มันอยู่บ้านอะนะช่วงโควิดอะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนซื้อมาลองทำดูดู YouTube แล้วก็ทำตามอะไรเงี้ยครับ
ณเวลานั้นนะคะหมายถึงว่า skill กาแฟก็คือยังแบบเริ่มที่ศูนย์เลยไหมคะหรือว่าแบบพอมี background มาก่อนไหม
ถ้า background ก็เป็นแบบชงกินเองทุกวันอะไรเงี้ยเป็นแบบ three in one ปกติทำงานก็จะแบบชิมกินกาแฟซื้อกาแฟกินอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะมีแบบไปตามร้านคาเฟ่ต่าง
มี factor อะไรไหมคะที่ทำให้แบบรู้สึกว่าโอเคมันถึงเวลาแล้วแหละที่เราแบบเราพร้อมเปิดร้าน onsite แล้ว
คือตอนนั้นจังหวะมันแบบเหมือนใกล้ๆคลายล็อกดาวน์แล้วก็รู้สึกว่าถ้าปล่อยไปอะครับไม่ได้ทำต่อมันน่าจะทิ้ง skill skill วันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะลองเสี่ยงเปิดร้านดู จังหวะตอนนั้นมันก็ก้ำกึ่งระหว่างเหมือนแบบ มันจะมีช่วงที่ของอ้นเนี่ยเขาเขาทำงานประจำอยู่ ปกติสัญญาการทำงานเนี่ยมันก็จะเป็นปีต่อปี 3 ปีต่อทีหนึ่งอ่าและช่วงนั้นเนี่ยมันก็มีระยะเวลาที่เหมือนแบบจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญา มันก็จะมีความเสี่ยงว่างานประจำจะได้ทำต่อไหมหรือยังไงหรือมันต้องมีงานรองรับไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนแบบเป็นจังหวะที่เหมือนบีบเข้ามาให้แบบเรากล้าตัดสินใจที่จะเสี่ยงเสี่ยงที่จะแบบเปิดร้านดูอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นไม่ได้บินด้วยไม่รู้จะทำอะไรก็นอนเล่นนอนนึกไปนึกมาแล้วแบบทำอะไรดี
เออ
นะแล้วก็เหมือนพี่ต่อทำกาแฟอยู่แล้วค่ะก็เลยไปลองทำด้วยแล้วก็ลองสูตรลองไปมาแล้วแบบอ้าวอร่อยลองขายเพื่อนไหมหลอกขายเพื่อน
อืม มันเอาไปเรียนด้วยนะ
ก่อน อันนี้
อ่าจริง
ใช่ปะ
ไปเรียนตอน
แต่จริง
ใช่ปะ
แบบจะเปิดร้านก็เลยอยากไป
ไปเรียนด้วย อ่า
เออ
ดู feel ว่าแบบเราต้องรู้อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนแรกเริ่มเลยก็คือเปิด
อืม
YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็โพสต์ลง Facebook ตัวเองขายเพื่อนก่อน
เป็นเหยื่อ
ใช่
ให้เพื่อนเป็นเหยื่อ
หลอกขายเพื่อนก่อนสักระยะ
หลอกขายเพื่อน
แล้วก็ออกบูธเริ่มออกบูธอะไรเงี้ยค่ะ
แน่
แล้วก็มาเจอมาต้องบูธข้าง
เออ จริงๆต้องคล้ายๆพี่อ้นเลยนะครับ ก็คือชอบเออทำมันไม่ได้ประสบผลสำเร็จตั้งแต่แรกหรอก
ๆเออ
แต่ว่าเราเหมือนแบบเราชอบทำชอบดูชอบกินทั้งที่ไม่ได้เรียนก็ดูจาก YouTube แต่ว่า anyway ก็ดูศักยภาพตัวเองด้วยเนาะว่าทำแล้วแล้วเพื่อนรู้สึกว่าเออเออเพื่อนกินได้เออเพื่อนกินไม่ได้อะไรก็ว่ากันไป อันไหนที่แบบเสียก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองผิดลองถูกเนาะพวกเราก็ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆที่
ที่อดทน
อดทน <laughs> อดทนมาด้วยกันที่แบบว่า
อดทนกับพวกเราเออ
มันอาจจะไม่อร่อย แต่เขาก็คงแบบอืมอร่อยแหละเออให้กำลังใจเราก็ปรับปรุงกันมาเรื่อยๆเราก็เหมือนเราทำเราทำเหมือนอยากให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆกินกันเองอย่างเงี้ยก็เลยค่อนข้างที่จะ
ให้กำลังใจเรา
concern เรื่องความอร่อย หรือแบบวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยครับอืมมันก็อาจจะกลายเป็นแบบเป็น
ก็
key หนึ่งที่ทำให้ทุกคนแบบเออรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความรักแล้วก็รักในในในส่วนของตัวเองเนาะพี่พี่อ้นพี่ต่อชากาแฟต้องมาเป็นเบเกอรี่อย่างเงี้ยครับก็เลยแบบมารวมตัวกันอ่าอย่างนี้ดีกว่า
อืม ช่วงออกบูธมันก็เลยจะได้ skill เหมือนแบบเวลาลูก่ค้ามารุมหรือว่าเจอคำถามแปลกๆอะไรเงี้ยเออ
ใช อืม อย่างลูกค้ามารุมแล้วก็ได้ skill เนาะพี่เนาะอย่างสมมติว่าร้านต้ออะเงียบต้องไปช่วยเอออยู่ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับสมมติว่าต้อยุ่งพี่เขามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเรายุ่งก็ใช้เพื่อนไปเปิดบูธ <laughs> เพื่อนก็ได้ skill การเปิดบูธเจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆไม่อยากรู้ที่มาของชื่อ
เออ
Tea or Coffee ด้วยนะครับว่าทำไมถึงต้องเป็น Tea or Coffee อะไรอย่างงี้
Tea or Coffee มาจากอะไรครับงานพี่อ้นแหละ
refer มาจากงานด้วยก็เป็นแอร์มาก่อน
อ่า
แล้วก็จะเป็นประโยค
ใช่ ใช่ใช่ใช่ไหม
ประโยคที่ <laughs> ติดปากว่า Tea or Coffee Coffee or Tea
อืมเมื่อก่อน
ส่วนใหญ่จะเป็น Coffee or Tea แล้วเสร็จแล้วก็ไม่อยากซ้ำเท่าไหร่ก็เลยเป็น
Coffee or Tea เออ
Tea or Coffee แล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นคล้ายๆเป็นมอต
เป็น
motto อ่
โต้อะครับ
motto ค่ะ
า
อ่า
ที่มันแบบชอบพอดี แล้วพอมันต่อกับ Tea or Coffee มันก็
match
เฮ้ย ปัง
อ่า
อืม
ก็เลยเอาอะไรเงี้ย
เป็นเอ่อมอตโต้จะเป็นตรงแก้วครับ
motto ตรงแก้วอะค่ะ
I love days when my only problem is tea or
จะติดอยู่
Tea or Coffee
coffee
เพราะตอนแรกอาจจะเอาทั้งหมดนั้นเป็นชื่อร้าน
มันยาว
แล้วก็ เพื่อนก็ด่าว่า ใครจะไปรู้มึงจะเอาหมดนี่ก็คือภาษีป้ายก็คือแพงมากเพราะว่ามัน
ใช่
เออ
ใหญ่มากก็เลย
เออ
เอาแค่ Tea or Coffee ละกัน
อ่า
แล้วก็เข้าใจง่ายๆเลยว่าเป็นร้านอะไร
ก็ refer มาจากงานเก่าพี่
อ่าประมาณนั้นครับ
เออ
โอนเออ ต้องว่าอย่างนี้
อ่า
มันก็จำง่ายเนาะทุกคนก็จำง่ายเออ
ใช่
แล้วก็
แล้วลูกค้าก็ถามบางคนก็ถามว่าเป็นแอร์ปะเนี่ยเป็นแอร์ปะเนี่ย
เอ
อ่
เออ
อ
า
ก็แบบ get ง่ายอะไรเงี้ย
แต่เขาก็ไม่เชื่อเนาะ
เขาก็ไม่เชื่อจริง
ก็อยากทราบว่าพี่ๆทั้งสี่คนมารวมตัวกันได้ยังไงบ้าง
อ่า
อ่าอ่า
พี่อ้นก่อน <laughs> ให้พี่อ้นก่อน
ตอนแรกเลยอ้นเปิดร้านกับพี่ต่อสองคน แล้วก็มาต้องเป็นคนทำเค้กให้ เพราะว่าเป็นเพื่อนที่ทำงาน ตอนที่ออกบูธตอนนั้นก็ออกบูธข้างๆกันอะไรเงี้ยมาต้องก็ทำขนมออกบูธข้างๆกัน
อืม
แล้วก็ไปมาหาสู่ <laughs> ไปมาหาสู่ข้างๆบูธอะไรเงี้ยค่ะ พอตัดสินใจเปิดร้านก็หันไปหันมา เออ นี่แหละเหยื่อ
อ่
อืม
เออ
า
เหลือ
ใช่ก็เลยแบบทาบทามมาทำขนมให้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ค่ะ
เออ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ทาบทามครับบอกว่าอยู่ๆก็
บังคับ
ทำให้หน่อย
อ่า
เออ
อ่า
ก็คือบังคับ
เออ บังคับมาทำขนมให้แล้วก็ถ้ามาที่ร้านมาส่งขนมก็บังคับให้ช่วย
อืม
ช่วยทำงานให้หน่อย
งานที่ร้านใช่
อืม
ก็เห็นหน่วยก้านดีก็เลย
อ๋อก็เลย
อ่า
ใช่
เป็น
ก็เลยช่วยกันอย่างเงี้ย
ช่วยกันเพราะว่าถ้าแบบเราจะเปิดร้านหา
อืม
partner มาร่วมกันก็อยากได้คนที่แบบรู้ใจเห็นแล้วว่าแบบเออทำงานด้วยกันได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่
ไหม
อืม <laughs> feel นั้น feel นั้นเออก็ประมาณเนี้ยครับอย่างที่พี่อ้นบอกอะครับทำเบเกอรี่เนาะออกบูธช่วงนั้นแล้วก็ทำขนมแล้วก็ก็ไม่ได้รู้หรอกว่าพี่อ้นพี่ต่อเขาจะเปิดร้านกาแฟอยู่ๆเขาก็บอกอาทิตย์หนึ่งว่าทำขนมให้หน่อยจะเปิดร้านอันนี้ก็
อ่า
อึ้งก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าเออเราก็มีแบบมีซอสในในมือของเราแล้วมีขนมอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็บอกว่าเอออยากได้ตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เอาไปให้พี่อ้นกับพี่ต่อแล้วก็มันก็กลายเป็น signature ของร้านสาขาแรกไปด้วยเราก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยเราได้ต่อยอดเหมือนที่พี่ต่อบอกอะครับก็ดีกว่าแบบกลับไปทำงานประจำแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้หรืออาจจะไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นหนทางหนึ่งที่รู้สึกว่าได้ทำสิ่งที่เราชอบแล้วก็ได้ support พี่ๆเขาด้วยเออ support กันและกันด้วยครับ
ที่ตัดสินใจจะเปิดร้านอะไรเงี้ยวางแผนอะไรกันบ้าง
เริ่มหาทำเลตอนแรกก็ทยอยไปดูแบบตะเวนดูอะไรเงี้ยครับว่าทำเลประมาณไหนแล้วมันเอ่อ
ถูกใจหรือเปล่าใช่ไหมครับ
พอถูกใจเราไหมแล้วก็พอกับงบประมาณที่เราตั้งไว้ไหมอะไรเงี้ยครับก็ค่อยๆหาทีละที่ทีละที่
เป็นเริ่มจากทำเลใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ครับคล้ายๆพี่ต่ออะครับก็คือหาจากทำเลแล้วก็ดูว่ามี potential ที่เราสามารถที่จะเปิดได้ไหมรวมหลายๆอย่างอย่างเช่นค่าเช่ารวมไปจนถึง flow อะค่ะว่าเราจะสามารถทำได้ไหม
อันนี้อยากรู้ถึงความยากค่ะว่ามันยากที่จะแบบว่า handle ไหมใน part ที่เหมือนตอนแรกคือเหมือนพี่ๆเป็นรับ pre-order ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นเปิดบูธอะไรเงี้ยมันก็จะมี
ค่ะ
scope ของมันว่าแบบถ้าเป็นเปิดบูธมันก็จะช่วงแบบช่วงนี้ถึงช่วงนี้อะไรเงี้ยเพราะมันเพราะงั้นมันจะเป็น
อื ม
short term อะไรเงี้ยเราเลยอยากรู้ว่าพอมันเป็นร้านจริงๆแล้วมันเป็น long term แล้วอะไรเงี้ยมันมีความแบบ challenge อะไรขึ้นมาอีกไหมคะ
อืม
Challenge ทุกอย่าง
อืม
คือมันก็จะเป็น <laughs> ทุกอย่าง
challenge ทุกอย่างจริง
ทุกอย่างจริงๆเพราะว่าเอ่อถ้าคร่าวๆอ่ะมันก็จะเป็นหน้าร้านตัวหน้าร้านอ่ะมันเป็นออฟไลน์นะเท่าที่รู้อ่ะมันก็จะมีออฟไลน์กับออนไลน์ซึ่งไอออนไลน์คือยุคเรามันก็ทางผมกับอ้นก็จะไม่ได้เก่งเรื่องออนไลน์อะไรมากอะไรเงี้ยมันเราก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องออนไลน์ว่าแบบอย่างอ้นเขาก็จะมีไปเรียนยิง
ๆอืม
ad หรือ ลง Facebook อะไรอย่างไงบ้างอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะไม่ชอบแบบแนว
อืม
hard sell อะไรอย่างนั้นมากเท่าไหร่ก็เลยจะมีแค่ลงโพสต์ลงอะไรช่องทางมันก็จะมีแค่
อืม
Facebook กับ IG อะไรเงี้ยครับแล้วก็มันก็จะมีเรื่องแบบ
อืม
Delivery อะไรพวกเนี้ยครับที่ที่มาช่วยก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเลยเรียนรู้ทุกอย่าง
งงคำถามไหมคะ
ส่วน ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ learning by doing อะครับ
ค่ะ
คือเหมือนแบบทำไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยแล้วก็เจอปัญหาทุกวันก็เหมือนแบบอันนี้เราจะปรับแก้อะไรยังไงถ้าลูกค้าไม่เข้ามาแล้วเราจะโปรโมทอะไรยังไงได้บ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม เรียนรู้จากตัวลูกค้าเนาะพี่เนาะแล้วก็ประสบการณ์ในแต่ละวันเราอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่เพียงแต่ว่าเราก็แก้ปัญหาไปแล้วทำที่ดีที่สุดในตอนนั้นแล้วก็นำ
อ่า
situation ต่างๆมาปรับปรุงใช้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆ develop ตัวเองไปเรื่อยๆ
อ่า
เปิดบูธกับ skill ตอนที่มาทำร้านจริงอะไรเงี้ยมันมันต่างกันเยอะไหมคะ
ในความความคิดของต้องนะครับต้องว่าต่างกันเยอะบูธอะ challenge กว่าในเรื่องของการที่เราจะต้องขนของในเรื่องของการเซตของอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ละวันแต่ว่าของร้านอะมันก็จะมี challenge ในเรื่องของการที่เราจะต้องดูว่าปัจจัยอื่นอย่างเช่นสมมตินะครับไฟน้ำไหลไหมอะไรอย่างเงี้ยครับรวมจนไปถึงแบบวัตถุดิบเนาะพี่มาไม่มาบางทีสั่งไปนานแล้วยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็น challenge ในส่วนของตรงนั้นลูกค้าต้องว่ามีส่วนน้อยเพราะว่าเข้ามาเขารู้อยู่แล้วล่ะเขาสามารถรอได้แต่บูธอะมันจะขายช่วงเวลาเวลาที่คนเขามารุมหายไปก็หายไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในส่วนของการเปิดร้านในความคิดของต้องอะบางทีเขาก็จะมารุมแหละแต่ว่าเขาจะมาค่อยๆมา flow มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับค่อยๆเรียนรู้จากสองอย่างแล้วก็ค่อยมา adapt apply lesson learn ไป
แล้วตอนช่วงตั้งแต่ก่อนเปิดจนถึงเปิดตอนเนี้ยค่ะพี่ๆเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
เจอทุกวันครับ
เจอทุกวัน
มันมีปัญหาทุกวันแหละครับแต่ว่าขึ้นอยู่ว่ามันเยอะน้อยอะไรขนาดไหน
คนนะ
เรื่องคนเหรอแต่คือถ้าเรื่องคนมันก็เหมือนตอนแรกคือแผนเอาไว้ว่าคือร้านมันต้องเออเจ้าของทำกันเองมันคือเป็นร้าน feel เจ้าของทำเอง
อืม อืม คือพวกเราอะอยากจะได้
อ่า
feeling เหมือนแบบให้คนมาทานกาแฟแล้วเราก็เหมือนแบบเน้น communicate เน้นการคุยกันแล้วเราก็ในการหาคนที่ค่อนข้างที่จะ
อ่า
matching หรือ vibe ที่ใกล้ๆกับเราค่อนข้างที่จะหายากเนาะพี่เนาะแล้วก็ในการ manage lack of คนเออ
ปัญหาใหญ่ก็ส่วนใหญ่มันก็จะเหมือนแบบ
lack of คน
ตอนแรกก็จะกลัวเหมือนกันแหละครับว่าเหมือนด้วยด้วยรูปแบบร้านมันเป็น slow bar แล้วคนเขาจะ
อืม
get ไหมลูกค้าจะมาไหมหรือเขาจะเข้าใจไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
เออแต่ก็โชคดีที่แบบสาขาแรกคือเหมือนกลุ่มลูกค้าเขาเข้าใจแล้วเขาก็เหมือนน่าจะแบบมาด้วยสายตาประมาณว่ามึงมาทำอะไรแถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมึงมาเปิดตรงนี้ทำไมอะไรเงี้ยตรงนี้มันเงียบอะไรเงี้ยครับก็แบบมึงมาทำไมแล้วเขาก็จะเหมือนเหมือนช่วยอะครับช่วยแบบอุดหนุนมาดูว่าแบบมึงจะไปรอดไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ประมาณนั้นมากกว่าคือเหมือนเขาชอบ
อืม
decorate ร้านชอบบรรยากาศร้าน
อืม
เขาก็จะมาอุดหนุนบ่อยอะไรเงี้ย
ชอบ vibe ของร้านอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า ครับ ก็เลยโชคดีไป
แบบว่ามันไม่ค่อยมีคนใช่ไหมคะไม่ค่อยมี Topic นี้อยากรู้ว่าร้านตอนนั้นหมายถึงว่า
แล้วตอนนั้นพี่ไปเปิดทำไม ตอนนั้น
มองเห็น potential อะไรในการเปิดตรงนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เอาจริงๆตอนนั้นเนี่ยคือด้วยพื้นที่อะครับสเกลมันไม่ใหญ่มากมันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบงบประมาณเราลงทุนได้มันก็อาจจะเจ็บไม่เยอะคือถ้าเจ็บนะก็เลยก็เลยแบบลองเสี่ยงแต่ว่าก่อนที่จะเปิดอะก็จะมีศึกษาข้อมูลบ้างดูพื้นที่รอบๆอะไรเงี้ยครับว่าไอ้พื้นที่รอบๆของจุดตรงเนี้ยมันมีกลุ่มลูกค้าเราไหมถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยเขาจะมาซื้อไหมหรือมีประมาณปริมาณเท่าไหร่ก็คือเหมือนเหมือนดูคร่าวๆอันนี้ไม่ได้บอกใช่ไหม <laughs> ไม่ได้บอก คือคือปกติผมก็จะแบบดู search จาก Google ถ้าพื้นฐานก็คือเหมือนเขาก็จะตีเป็นวงกลมให้ เหมือนตีเป็นวงกลมว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยในระยะ 3-5 กิโลอะมีประชากรเท่าไหร่ target อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
ส่วนตัวผมอะผมก็จะดูว่าอะอย่างตรงนั้นเนี่ยมันใกล้คอนโด แล้วก็ใกล้แบงค์คิดว่าคนน่าจะมา แล้วก็คนพนักงานคอนโดน่าจะมาพนักงานออฟฟิศอะมันน่าจะมีแหละ มันก็จะมี target ที่เราวางไว้คร่าวๆ1 2 3 4 ว่าแบบกลุ่มลูกค้าเราน่าจะเป็นใครอะไรเงี้ย
จุดเด่นของเราก็คือ moka pot แหละเนาะพี่เนาะ
อ่า
อืมจุดเด่นของเราคือ moka pot slow bar ก็ไม่รู้ในความคิดของต้องนะต้องคิดว่า slow bar ของต้องก็คือ มันไม่ได้ slow ขนาดนั้นนะ <laughs> คือในในการทำกาแฟแก้วหนึ่งมันอาจจะใช้เวลาประมาณแบบ4นาทีเนาะประมาณนี้ในการทำอย่างเงี้ยครับ จริงๆ slow bar ในที่เนี้ยก็ไม่ได้แตกต่างจากเขาเรียกอะไร fast bar หรอ
สปีด
speed
speed
speed speed
fast bar อะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าต่างกันก็แค่บวกลบ 1 นาที 2 นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับต้องว่าขึ้นอยู่การ manage มากกว่า แล้ว slow slow bar ของพี่ต่อ
ถ้ามองเป็นเรื่องแบบขั้นตอนการทำงานอะไรเงี้ยอ่าถ้าอย่าง
อ่า
speed bar มันก็จะเป็น machine ทั้งหมด อย่างการสกัดกาแฟก็จะเป็นเครื่องเหมือนที่เราเห็นตามร้านกาแฟทั่วๆไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนสาย
อืม
slow bar ก็จะเป็นแบบอุปกรณ์ที่มันต้องมีขั้นตอนเยอะขึ้น แล้วก็ใช้แบบ
ล้างเยอะ
เออ
ใช้
ล้าง
ใช่
ล้างเยอะขึ้น
เยอะ มือเดียวเออ
จริงๆมันจะก้ำกึ่งเหมือนจะเป็นแบบ
อุ๊ย
home use อะไรเงี้ยครับอ่ามันจะไม่ค่อยมีคนเอา
เออใช่ ได้แบบ
home use มาเปิดร้านเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
เออ ใช่ไหม คือต้องคิดว่าคนที่มา slow bar ก็อาจจะสนุกในในโชว์เออเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เครื่องเพราะเครื่องมันบางทีมันอาจจะบังใช่ไหมฮะมองไม่เห็นแต่ว่า slow bar อาจจะมองเห็นเลยว่า process ทำอะไรวิสนุกนี่คืออะไรทุกคนเข้ามาคืองงถามว่าเตานี่
อ่า อ่า
เอา
อันนี้คืออะไร
คือเอาไว้ทำอะไรเออเอาไว้ขายเครปเหรอบางคนก็ถามอะไรอย่างเงี้ยเราบอกโอ้ไม่ใช่ครับจริงๆเอาไป
อ่า
moka pot เขาก็จะอ๋อ get ละว่า slow bar คืออะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเป็นแบบ
ประสบการณ์แปลกใหม่
อ่า
เออเขาก็จะสนุก
ของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เขาอาจจะทำ content ถ่ายร่มถ่ายรูปเราก็สนุกสนุกไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเออไม่รู้สึกเกรงแต่รู้สึกสนุกว่า
อ่า อืม
มาดูซิมาดูซิเห็นไหมเห็นไหมเออมันแบบมันขึ้นมาแล้วนะเนี่ยได้แก้วหนึ่งกว่าจะได้แก้วหนึ่งมันเป็นงาน
อืม
craft อะต้องว่า
อืม แต่ไอหลังเคาน์เตอร์นี่วุ่นวายมากนะ
ใช่วุ่นวายมากที่
ใช่
หลังเคาน์เตอร์นี่
หลังเคาน์เตอร์นี่คือ
โลกเลยนะ
ล้างล้างเช็ดเช็ด
อันนั้นล้างยังอันนี้เช็ดยัง
ล้างเออ
ต้องจับคู่ให้ถูกอันด้วยเพราะถ้ามาช่วย support ก็คือจะโดนด่าแล้วว่าเฮ้ยคู่อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะวันหลังมันจะใช้ไม่ได้นะไม่คู่เซตเดียวกั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช อืมเป็นหม้อ moka pot เนาะเออ
เป็น challenge
อ่า
ไม่ว่าฉันเคยโดนแล้ว
อ่า
ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ speed speed bar
speed bar อ่าครับ
ฟาสบาร์ไม่ใช่ละเธอเนี่ย แหละ
fast bar
คือถ้ามันเป็น speed bar คือน้ำมันจะไหลจากด้านบนใช่ไหมคะหมายถึงว่า
เอ่อ
drip ลงมา
process ของของตัว machine มันจะเป็นน้ำ
อ่า
ไหลผ่านกาแฟ
อะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าตัว slow bar มันก็คือเรามีน้ำอยู่ข้างล่างแล้วน้ำมันก็จะดัน
พอน้ำเดือด
อ่ามันเป็นหนึ่ง
อันนี้เป็นแบบ moka pot
หนึ่งกรรม
เออ
หนึ่งกรรมวิธีในการสกัดคือ moka pot ก็เป็นหนึ่งกรรมวิธีของของสาย slow bar ครับ
อืม
อ่ามันก็จะมีแบบอาจจะมีเครื่องอุปกรณ์อื่นๆที่ที่เป็นประมาณนี้อาจจะเป็นแบบแบบ flare หรือว่าเป็นล็อกอะไรเงี้ยครับเออแต่อย่าง
แฟร์
moka pot มันก็คือแบบมันจะใช้หลักการคล้ายๆกับ machine อาจจะงงนิดนึง
งงแล้ว
อะ
งง
คือคือถ้า machine ถ้าถ้าเราเห็นเครื่องอะครับมันจะเป็นหม้อต้มน้ำอยู่ข้างในพอความร้อนอยู่ในหม้อต้มน้ำอะครับมันก็จะไหลลงมาบาสเกตกาแฟแล้วก็สกัดเป็นกาแฟออกมา
อันนี้งงแล้ว อืม
แต่ว่า moka pot มันก็จะเหมือนกลับกันนะครับก็คือจะใช้น้ำอยู่ข้างล่างแล้วรอน้ำมันเดือดแล้วก็พอความร้อนมันขึ้นมันก็สกัดกาแฟตรงกลางก็จะได้น้ำกาแฟออกมาอ่าจะกลับกัน
เข้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามี routine อะไรที่ต้องทำบ้างแต่ละคน
อืม
เอ่อถ้าขั้นตอนมันเริ่ม
ทุกคนหันแบบอืม
ทุกคนเออ
ก็ถ้าเบื้องต้นก็เหมือนแบบเช็คเอ่อวัตถุดิบเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดว่ามันพร้อมที่จะรับลูกค้าไหมหรือว่าอย่างวัตถุดิบจะมีเช็คถ้าตอนเช้าจะเช็คนมก่อนเพราะนมมันจะเป็นแบบมันสามารถเสียได้ง่ายหรือว่าอย่างพวกเครื่องดื่มที่ที่มันเป็นนมอะอาจจะเป็นแบบชานมไต้หวันก็คือ
ส่วนประกอบของนม
ก็ต้องเช็คก่อนว่ามันหมดอายุหรือยังหรือมันเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
อืมเปรี้ยวนะคะ
ฮะ ก็ประมาณนั้นค่ะก็เช็คความสะอาดในร้านว่าแบบพร้อมไหมอะไรเงี้ยค่ะก็จะดู
อ่า
ทุกๆอย่างเลยค่ะ
อืม
ครับ
ภาพรวมสมมติถ้าเราเป็นลูกค้าเดินเข้ามาเรามองอันนี้แบบเรียบร้อยไหมหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เหมือนทุกคนก็จะแบบมีอย่างทางมาต้องเขาก็จะมีพื้นฐานว่าแบบเวลารับลูกค้าอะไรเงี้ยครับหรือว่าเวลา
อืม
service ลูกค้าบนสายการบินอะไรเงี้ยเข้ามาเขาก็จะเช็คว่าอันไหนที่มันดูไม่เรียบร้อยหรือว่า
ใช่
ลูกค้าจะเห็นอะไรบ้างช่วยกัน recheck ช่วยกันเก็บ
ใช่ cross check กันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำคล้ายๆพี่ต่อพี่อ้นเป็น routine ของเราอยู่แล้วต้องอาจจะดูในเรื่องของขนมอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนในการรับลูกค้าหรือว่าเวลาลูกค้าเข้ามาเราก็ค่อนข้างที่จะเน้น service ในทางด้านการ participate ที่ค่อนข้างที่จะ connect กับลูกค้าพูดกับลูกค้าค่อนข้างที่จะมากแต่ไม่ได้หมายความว่าไป annoy ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามมองดู overall ทั้งหมดพยายามแบบทำให้เขารู้สึกว่าเออเขาโอเคเออใช่ครับที่แบบ happy ที่จะมาคาเฟ่ของเรา
ครับเท่าที่ observe แขกที่มานะครับเหมือนเหมือนทางพี่ๆเขาค่อนข้างจะปูทางมาได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนเอ่อมันเหมือนเป็น special ของร้านนี้ก็คือเราเรารู้ว่า sense of humor เนาะว่าเขาต้องการอะไรอยากทำอะไร เพราะฉะนั้นแขกที่มาส่วนมากจะเป็น returning guest ซะเยอะ
อืม
ส่วนมากเป็นแขกประจำนะครับมันก็เหมือนเป็น unique selling point ของเราด้วยในจุดนี้ที่มีพื้นฐานทาง อ่าสายการบินมาการให้บริการทางสายการบินมาอย่างนี้ครับอาจจะเราจะรู้ในความต้องการของแขกมากกว่ามองตาก็รู้แล้วว่าอยากได้อะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า
ตาแข็งใช่ไหม
ตาแข็งชนะ
เรื่องที่มาของเมนูแต่ละแต่ละเมนูในร้านดีกว่าเนาะมีที่มายังไงบ้าง
อืม
หลักๆจะเหมือนกับชื่อร้านเลยครับ ตามชื่อร้านมันก็จะเป็น Tea or Coffee ก็จะเป็น2สายเป็น Tea กับ Coffee
Tea กับ coffee
อ่าเพราะฉะนั้นไอตัว Tea มันสามารถแตกอะไรได้บ้าง แล้วก็ Coffee คือแตกอะไรได้บ้างคอนเซปต์ของร้านมันเราก็จะวางไว้ตั้งแต่ต้นว่าจะเป็นแบบ Coffee Mocktail แล้วก็ Slow bar อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเป็น coffee mocktail นะครับ
มันก็จะ อ่าครับ
เออ
Coffee มันสามารถตกแต่งเพิ่ม value เป็นแบบ Mocktail ได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบทำให้มันน่าสนใจมากขึ้น ก็เลยเป็นที่มาของแต่แต่ละเมนูอะไรเงี้ยครับหรืออย่างชาก็ต้นเขาก็จะแบบเหมือนผสมกันคือ Coffee มันมีม็อกเทลแล้วตัวชามันถ้ามันจะผสมอะมันผสมอะไรยังไงได้บ้างอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะก็เริ่ม
ก็เลยจะค่อยคิดเมนูขึ้นมา
อืมค่อยๆคิดจากที่ชอบอืมจาก
ความชอบก่อนอะไรอย่าง
อ่า
ชอบก่อนเนาะพี่เออ
เงี้ยค่ะ แล้วก็ความน่าจะเป็นว่าอันนี้กับอันนี้จะเข้ากันไหมก็ลองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนชอบลองอยู่แล้วที่กินได้ก็เยอะกินไม่ได้ก็เยอะ
อ่า กินไม่ได้ก็ทิ้ง
ก็ลองเออก็ลองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อย่างเบเกอรี่ก็เช่นกันครับก็หาอะไรที่มัน pairing กับชากาแฟได้อยู่แล้วแล้วก็พยายามหาอันที่เป็นจุดเด่นของเราพยายามหาเมนู signature เนาะต้องคิดว่าไม่ว่าจะเวลาไหนหรือไม่ว่าจะเวลาผ่านไปเท่าไหร่ถ้าเป็นเป็นเมนูที่แบบที่เป็น signature ของเราอะกระแสมันก็จะไม่กลบอยู่แล้วเออต้องเชื่อ
ทำเลสัญญา
สัญญาใช่ไหมครับ
มีด้วยไหมคะ
อืม
เปิดร้านเอ่อต้องมีครับ
อืม
คือ
ก็ยิงไปแล้วนะ
เกลียดการอืมแล้วก็
ก็ยิงไปแล้ว
แหมเหมือนเมื่อกี้เพิ่งเมื่อกี้น้องก็เพิ่งบอกเลยว่าโอ้พี่ดูเก่งอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนี้ก็
จริงๆมันก็
feel free สุด
เออมันจะเป็นแบบ condition ของแต่ละที่อะครับก็
ๆอืม
ก่อนเปิดร้านเราสมมุติว่าเราอยากไปเปิดห้างหรือว่าเปิด
อืม
ในทำเลที่เราอยากได้ condition แต่ละที่มันก็จะต่างกันอ่ามันก็ค่าเช่าแต่ละ
อืม
rate ก็จะไม่เท่ากันอะไรเงี้ยครับเจ้าของใจดีไหมเจ้าของโหดร้ายไหมอะไรเงี้ยเออก็คนละแบบ
โหดร้าย
กดไลค์
อ่า
เคี่ยวดีกว่าใช้คำว่าเคี่ยว
เคี่ยวไหม อ่า
โหดร้าย
เขาให้ให้พื้นที่เราได้เท่าไหร่หรือว่า
การเข้ามาเนาะพี่เนาะการเซตหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ ใช่ใช่ อ่า ก็ถ้าเบื้องต้นมันอาจจะต้องแบบดูพื้นที่ที่เราจะไปเปิดร้านก่อนว่าได้ condition อะไรบ้างหลักๆก็อาจจะแบบเหมือนอุปกรณ์ไฟฟ้าไฟเขาให้เรากี่แอมป์อะไรเงี้ยแล้วมันพอสำหรับเราเปิดหรือเปล่า
อืม ไม่มีความรู้เลย
เออหรือว่าหรือว่าแบบเราอาจจะต้องดูก่อนว่าเออเหมือนแบบรถจอดได้ไหมลูกค้ามาจากไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ให้ระยะเขาให้ระยะเวลาเท่าไหร่ตกแต่งได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะไรเงี้ยครับก็เอามาประกอบการพิจารณา
แล้วอย่าง
อืม
ครับ
อย่างของ Tea or Coffee นี่ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ถ้าที่นี่ให้ไม่เกิน 45 วัน แต่ว่าส่วนระยะเวลาการทำงานเนี่ยที่เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคอนโดเขาจะให้ทำงานได้ตั้งแต่ 10โมง10โมงเช้าแล้วก็ได้ถึงแค่4โมงครึ่ง4โมงครึ่งคือช่างต้องย้ายออกเพราะฉะนั้น4โมงก็คือช่างเขาก็เขาต้องเก็บของทั้งหมดแล้วก็4โมงครึ่งก็ออกเพราะฉะนั้นระยะเวลาจริงๆมันจะสั้นมากก็ต้องวางแผนว่าแบบทำยังไงให้มันอยู่ใน
อืม ออกแล้ว อืม
45 วันอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องอย่างเฟอร์ก็ต้องทำจากที่โรงงานก่อนใช้เวลาที่หน้างานให้มันน้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนแบบพอ ระยะเวลาใน 45 วันนั้นนะคะเจอปัญหาอะไรไหมคะ
เยอะ
เอ่อก็คือดีที่ผู้รับเหมาอาจจะเป็นเพื่อนกันวันนั้นก็คือเลือกเลือกผู้รับเหมาเจ้าเนี่ยที่ที่เขาเป็นเพื่อน
อืม
ซึ่งเราสามารถโทรคุยกันได้ก็จะเหมือนแบบเขาก็สามารถดูงานให้เราได้
อืม
แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาจะโทรบอกเรา
อืม อืม
อ่า
โชคดีหน่อยเนาะ
เออเพราะ
อ่า
พี่
เราไม่ค่อยมีเวลา
ก็จะโคนิดหน่อย
ใช
ได้เข้ามาอ่ยู่แล้ว
อย่างอื่นก็อย่างเช่นแบบบางทีก็เฟอร์นิเจอร์เนาะพี่อ้นแบบ
เออเล็กๆน้อยๆแต่ว่าปัญหา
อันเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับแบบสมมติว่านัดส่งวันที่สิบเออสิบยัง
อ่า
อืม
ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือมาเราก็สเปคไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็ adjust เนาะแบบไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อืมอย่างอื่นก็คงเป็นการซื้อเข้ามาจริงๆเอาจริงๆวันสุดท้ายก่อนจะเปิดยังตอนกลางคืนยังนั่งช่วยกัน repack ของอยู่เลยครับ
ก็ คือพรุ่งนี้เช้าต้องเปิดก็ตีสี่ป่ะ
เออ ที่สี่
ตีสี่ยังแบบตีสี่ยังจัดร้านอยู่ก็กลับไปนอนแล้วก็เช้ามาเปิดอะไรเงี้ย
งานเร่ง
อืม
แอบถามนิดนึงเมื่อกี้เฟอร์นิเจอร์ใช่ของ Cafemaker หรือเปล่าคะ
<laughs> ไม่ครับ Coffee Maker เขามาตรงตรงเวลาเขามาตรงเวลาใช่อันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆไม่ได้ไม่ได้โกหกจริงๆอันเนี้ยเป็นแบบโอ้ยดีใจอะไรอย่างเงี้ยสเปคตรงอืมสีใช่ชอบ
อ่า
เกือบไปแล้ว
อืม <laughs> เอาเกือบไปแล้วไม่เพราะว่าสั่งอะสั่งไม่ตรงเองเปล่า
ไม่ตรงค่ะหมดเลยตรงสเปค
เออ ผู้รับเหมาก็คือซูมรู้แล้วรูปก็แตกมากใช่ไหมคะ
ตอนส่งรูปไปแอบเขินนิดนึงเพราะว่ารูปแบบแคปมาแล้วก็
อยากได้อย่างนี้
crop crop มาอีกแล้วก็ขยายอีกเออ
เออนั่นแหละค่ะรู้แล้วนะคะ
อ่า
มีใคร
ว่าใคร
น้ำเอยไฟเอยจะต้องแบบขออะไรยังไงบ้างต้องต้องแบบมี
อื ม
อ่า
เตรียมตัวอะไรบ้าง
ถ้าน้ำมันคงมีอยู่แล้วถูกป่ะครับถ้าทั่วไปมันน่าจะมีอยู่แล้วแต่อาจจะแค่เช็คว่าแบบเขาแยกมิเตอร์ไหมคิดค่าน้ำยังไงอะไรเงี้ยเป็น
อืม
อ๋อ
rate rate แบบ rate บ้านหรือว่า rate ผู้เช่าคือมันจะมีบางเหมือนคล้ายๆอพาร์ตเมนต์จะคิดอีก rate หนึ่งก็
อืม
ซึ่งมันจะแพงกว่าหรือว่าถูกกว่า
ใช่ถ้าเป็น
เอ่ออพาร์ตเมนต์จะจะแพงกว่า
rate อพาร์ตเมนต์จะแพงกว่า
คือถ้าสมมุติว่าอย่างถ้า
ใช
rate บ้านทั่วไปคิด6บาทใช่ไหมครับ
่ อืม
rate อพาร์ตเมนต์ค่าน้ำอาจจะเป็น7หรือ8บาท
เออใช่
อ่า
รวมไปถึงเครื่องกรองน้ำด้วย
อ่าส่วนเรื่องไฟเนี่ยมันจะมีมิเตอร์ไฟหลักๆ คือถ้าถ้าไปดูที่ตู้ตู้ main ไฟอะครับเราก็ไปเช็คก่อนว่าพื้นที่นั้นเนี่ยเขาให้ไฟเรากี่แอมป์และไอ้จำนวนแอมป์อันเนี้ยมันพอ
เลย อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย
มันพอสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราจะเอามาใช้ไหมบางที่เนี่ยเป็นไฟแบบ single phase ไฟเฟสเดียวแต่ว่าตัวเครื่องชงเราอะเป็น three phase มันก็จะใช้งานไม่ได้อะไรเงี้ยครับอาจจะต้องดูให้มันแบบลิงก์กับอุปกรณ์ที่เราจะเอามาใช้โอ้ตาลอย
สาระเลยสาระ
ตาลอยกันหมดเลย
สาระตาลอยเลย
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เออ
มันมันจะคร่าวๆก็คือ1เฟสเนี่ยมันก็คือไฟบ้านส่วน three phase เนี่ยก็จะเหมือนไฟโรงงาน rate ค่าไฟมันจะไม่เท่ากัน
อ่
อ่า rate การใช้ไฟก็จะไม่เท่ากัน
อ๋อเชียร์อ๋อเชียร์
ปกติร้านกาแฟก็จะใช้เฟสเดียวไม่ได้อย่างนี้ป่ะครับ
เอ่อแล้วแต่เครื่องครับ แล้วแต่อุปกรณ์ไฟฟ้าบางร้านที่เป็นเครื่องชงเครื่องใหญ่
อ่า
ถ้าเราดูอะครับมันก็จะมีแบบที่เป็น 2 หัวหรือเครื่องเครื่องที่ใหญ่มากอะสเปคบางยี่ห้อจะเป็นแบบ T-phase
เราถามผู้ขายพวกเครื่องพวกนี้
เรา
อ่
ได้
ใช่ใช่มันเช็คอุปกรณ์ได้อ่าเพราะว่าถ้าเป็น
า
T-phase ปั๊บก็เราก็ต้องไปขอหม้อแปลงเพิ่มอะไรพวกเนี้ยครับซึ่งมันก็จะเป็นคอร์สเพิ่มขึ้นมาอีกทีหนึง
อันนี้มันก็คือมีผลกับการเลือกอุปกรณ์ภายในร้านด้วยนะคะ
ด้วยครับ
ด้วยแล้วก็คอสด้วย
อ่าคิดว่ามี